สติ๊กเกอร์ผมติดเพิ่มให้เป็น 4x4 Off Road หุ้มให้ใหม่แล้วนะครับเนี่ยก็บอกเป็นทั้งดิจิตอลแล้วก็อนาล็อกด้วย ยิ่งหายากอยู่สำหรับนิสสันนะ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับที่ติดตามเป็นต่อออโต้นะครับ วันนี้พาท่านผู้ชมมาชมรถกระบะ 4 ประตูน่าใช้ขับเคลื่อน 4 ล้ออีก 1 คันนะครับ ก่อนหน้านี้ผมได้สีแดงมาขายไปแล้วนะครับ หลายท่านบอกหามาให้หน่อย มาหามาให้อีกหน่อย ผมยิ่งหายากอยู่สำหรับนิสสันนะ แล้วก็ที่สำคัญคือต้องหาสวยๆด้วยนะครับ ได้มาคันหนึ่งได้มาคันหนึ่งคันนี้ก็ถือว่าสภาพโอเคเลยนะครับ ชอบสีนะครับ เป็นสีออกฟ้าอ่อนๆนะ จะไม่เหมือนโตโยต้าไม่เหมือนอีซูซุเขาจะมีความเป็นมิ้นท์หน่อยนะครับ ร่วมสมัยดีนะ ผมว่าใช้ได้ใช้ได้นะครับ เป็นตัว Nissan Big M Frontier นะครับ ชื่อเต็มเขาจะเป็น Nissan Big M ก่อนนะ แล้วก็มาเป็น Frontier TD 25 E Intercooler นะครับ Intercooler Turbo นะครับเขาจะเรียกว่า TI Intercooler Turbo ปี 2001 นะครับขับเคลื่อน 4 ล้อเกียร์ธรรมดานะครับ ก็ถือว่าเป็นรุ่นหนึ่งที่น่าใช้ในตลาดก็มีน้อยแน่นอนนะครับ หลายท่านไปดูในตลาดก็จะไม่ค่อยเจอรุ่นนี้ แล้วก็ถ้าเจอก็อาจจะเอาไปแต่งแล้วก็ได้นะครับ แต่คันนี้ถือว่าสมบูรณ์clean นะน่าใช้อะมาดูตัวรถกันนะครับ กระจังหน้าต่างๆเดิมหมดนะครับนี่ลักษณะกระจังหน้าก็ยังคล้ายๆกับ Frontier รุ่นก่อนๆนะ Big M รุ่นก่อนๆต่อจากตัวตาลึกนะครับ ตาลึกก็จะมาเป็นตาเต็มแบบนี้นะครับ ไฟหน้าเดิมนะขัดเรียบร้อยนะครับ ก็ถือว่าหล่อใช้ได้เลยนะคันนี้นะครับ ผมเน้นอยากให้เดิมที่สุดก็ไปเบิกไฟตัดหมอก <laughs> มาให้ใหม่นะครับ ก็อยากให้หน้ามันดูสว่างขึ้นเพราะว่าแน่นอนฮะรถอายุเยอะพวกนี้มันก็จะเหลืองๆโดนน้ำเข้าอะไรต่างๆ ก็เปลี่ยนให้ใหม่เลยแล้วกันนะครับ ถือว่าสมบูรณ์นะครับน่าใช้แน่นอนนะครับมาดูฝั่งนี้หน่อย มีกระจกมองมุมให้นะครับ มีกระจกมองมุมให้ก็จะดูหล่อขึ้นมาหน่อยนึงนะครับผมชอบสี two-tone ของนิสสันนะเขาจะมีความเป็นเทาเยอะกว่าสีหลักเห็นไหมก็คือ 70% ของตัวรถเลยนะครับเหลือนิดนึงเนี่ย <laughs> ขึ้นไปข้างบนนี่ก็เป็นสีฟ้านะอย่างขั้นก่อนเป็นสีแดงก็แยกกันประมาณนี้นะครับ สวยดีอ่ะมาดูล้อนะครับล้อเป็นล้อเดิมนะขอบ 15 นิ้ว มี auto free lock นะครับเป็น auto free lock ของนิสสันนะครับคู่หน้าให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ยางเป็น 255 70 ขอบ 15 นะครับ ก็ถือว่าเป็นลาย AT Maxxis 700 ใช้อีกยาวๆแน่นอนนะครับ ปี 2022 นะ แต่ดอกยังเหลือเยอะๆ ผมลองขับแล้วเสียงเงียบนี่ดีกว่า MT ผมเยอะเลยนะครับถือว่าใช้ได้นะครับกันศาสตร์มีให้ครบนะครับ นี่กันสาดประตูมีให้ครบนะครับ สติกเกอร์ต่างๆ มีให้นะเทอร์โบอินเตอร์คูลเลอร์เห็นไหมเป็นเครื่องยนต์ Direct Injection สมัยก่อนนะครับ ทนๆนะ ยาวมาด้านหลังก็ประมาณนี้นะครับ มีบันไดข้างนะ จริง ๆ มีบันไดข้างแต่ผมเอาออกนะครับ เพราะว่าด้วยทรงของรถนะครับนิสสันสังเกตว่ากันชนหน้านะครับ กับด้านข้างยาวไปถึงด้านหลังเนี่ยเสมอกันหมดเลยนะครับ ถ้าไปมีบันไดเนี่ยมันก็จะทำให้รถเตี้ยลงตรงกลางนะผมว่ามันไม่สวย ถ้ายาวๆสวยอย่างเงี้ยเนียนๆไปเลยสวยดีนะครับ ก็แล้วแต่คนชอบนะแต่ผมมีให้นะครับโอเค ด้านหลังก็ ผมซื้อเบิกเพิ่มก็คือฝาครอบดุมล้อตรงนี้มาให้นะครับ จะได้ดูครบหน่อยนะครับ เบิกให้เรียบร้อยสติ๊กเกอร์ผมติดเพิ่มให้เป็น 4x4 off road นะครับ อันนี้ติดเพิ่มเติมมานิดหน่อยนะครับ liner ก็เป็นของ Aero Liner นะครับ ก็มีรอยบรรทุกบ้างนิดหน่อยตามการใช้งานตามอายุรถนะครับ รถปี 2001 ก็ 24 ปีแล้วนะครับ ฝาท้าย สติ๊กเกอร์ NISSAN ยังอยู่ครบนะครับอินเตอร์คูลเลอร์เทอร์โบนี่บ่งบอกภูมิใจมาก เอาติดไว้ด้านหลังเลยนะครับ เนี่ยให้เห็นว่าเป็นตัวอินเตอร์คูลเลอร์เทอร์โบนะครับ ก็มีครบให้เรียบร้อยกันชนท้ายบันไดท้ายนี่มีให้นะครับ ก็ถือว่าสมบูรณ์นะ อาจจะมีสนิมบ้างเล็กน้อย แต่ก็คือนี่คือไม่บุบไม่เบี้ยวนะครับ ไม่มีผ่านการชนมา เพราะฉะนั้นใส่ไว้ให้ดีกว่านะครับ มันดูเข้ากับรถอยู่ใช้ได้นะครับ ด้านล่างนะครับด้านล่างผมก็มีพ่นเก็บดำมาให้นะครับ แต่คันนี้เปลี่ยนโช้คเปลี่ยนอะไรมาเรียบร้อยหมดนะครับ ลูกหมากปีกนกอะไรต่างๆ ลูกหมากหูแหนบ ลูกยางหูแหนบพวกนี้เปลี่ยนนะครับ เพราะว่าเจ้าของเดิมเองก็เล่นออฟโรดอยู่แล้วนะครับ ท่านก็เดินทางอะไรต่างๆ ไปท่องเที่ยวเหมือนกันก็ เอาให้สมบูรณ์นะครับ ได้มาก็ถือว่า เนียนๆเลยเหมือนกันนะครับ นี่มาดูด้านหลังอ่ะดูภายในหน่อยแล้วกัน ดูด้านหลังครับ คันนี้ได้เบาะหนังนะ ได้เบาะหนังก็ ถือว่าตามอายุนะครับ ไม่ขาดนะ แต่ว่าก็มีเขาเรียกว่ามีคราบมีเปื่อยบ้างนี่ฮะเขาเรียกว่ามีย่นบ้างนะครับตามอายุ แต่ไม่ขาดสังเกตไหมไม่ขาดนะครับนี่พนักพิงต่างๆ ยังสมบูรณ์อยู่นะครับ ใช้ได้นะครับ กระจกไฟฟ้า4บานนะ สวยๆนะครับนี่กระจกไฟฟ้าใช้งานได้ปกตินะ อ่ะมาดูฟัง คนขับหน่อยนะครับแผงประตูสวยๆนะครับ อันนี้เคยมีผ้าเป็นหนังแหละ แต่เขาแกะออกนะครับ แล้วก็ขัดมานะครับสวยอยู่นะครับ ที่กดกระจกอะไรต่างๆ สวยงามไม่แตกนะสำหรับลายไม้นะครับนี่ให้ดูละเอียดนิดนึงนะครับ ช่องแอร์ต่างๆ ยังแน่นนะครับ นี่สังเกตว่าแน่นนะ แล้วก็ คือเป็นลายไม้ยังสมบูรณ์อยู่นะครับ กระจกมองข้างปรับไฟฟ้านะครับ ยังคงใช้งานได้นะครับโช้คนะครับยังดีอยู่นะครับ ปรับไฟหน้าสูงต่ำ ไฟตัดหมอก อันนี้เปิดปิดไฟตัดหมอกนะครับ ยังใช้ได้ปกติ พวงมาลัยนะครับ หุ้ม ใส่ปลอกมาให้ ก็ถือว่าสมบูรณ์อยู่นะ แต่อะไรต่างๆยังดีอยู่นะครับ เบาะคู่หน้าครับนี่หุ้มให้ใหม่แล้วนะครับ เพราะว่าจริงๆก็เขาเรียกว่ามันซุดมันแตกฝั่งนี้แหละฝั่งคนขับเนี่ยเป็นหลักนะครับ แต่มันจะไม่เหมือนกันก็เลยหุ้มหน้าให้เลยนะครับ จะได้ดูสีเดียวกันด้วย แล้วก็ทรงสวยงามนะครับ เอาไปใช้งานจะได้ไม่ต้องพะวงว่าเอ๊ะฝั่งนั้นจะสวยไม่สวยอะไรต่างๆอ่ะเรียบร้อย พวกพลาสติกนะยังสวยงามอยู่นะครับ ไม่มีแตกไม่มีกรอบนะครับคันก่อนยังแตกเลยนะ แต่คันนี้ถือว่าสมบูรณ์นะครับนี่พวกนี้สมบูรณ์หมดเลยนะครับ เครื่องเสียงนะครับคันนี้ติด เป็นชุดเครื่องเสียงมาให้นิดหน่อยนะครับต้องบอกว่านิดหน่อย เครื่องเล่นเป็น CD ธรรมดา แล้วก็เป็น preamp นะครับแล้วก็มี power amp อยู่ฝั่ง ผู้โดยสารด้านข้าง แล้วก็มี power box นะครับ sub box อยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวให้ดูนิดหนึ่ง เปิดตรงนี้ก่อนแล้วก็เลื่อนหน้ามา ฟืบนี่ครับ เห็นไหมนี่ ผมว่ารถกระบะนี่ติดแบบนี้ดีนะครับเพราะพื้นที่มันน้อยบางคนเอาไปเจาะทั้งหลังไปวางตู้ไปตีตู้อะไรต่างๆผมว่ามันเยอะไปแค่นี้ก็ฟังโอเคแล้วนะครับเพราะว่าในห้องโดยสารไม่ได้ใหญ่มากนะครับมี sub box อยู่ตรงเบาะก็โอเคเลยนะครับ มาดูคอนโซลหน่อยสวยงามนะนี่คอนโซลฝั่งนู้นนะครับมีหลุมวางเหรียญวางของได้นะยกรถยุคก่อนผมว่าดีเลย <laughs> นะครับแล้วก็ ตรงกลางนะคอนโซลลายไม้ต่างๆยังสวยงามแอร์ใช้งานแอร์เย็นคันนี้แอร์หนาวเลยนะครับแล้วก็ เป็นเกียร์ ธรรมดา5 speed นะครับขับเคลื่อน4ล้อแบบพาร์ทไทม์ใช้งานได้ปกติลองทดสอบแล้วนะครับ high low ใช้งานได้ปกติเลยดีเลยนะครับคอนโซลกลางต่างๆเบาะ กล่องเก็บของนะยังสวยงามอยู่ประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวสตาร์ทให้ดูเลยนะครับเดี๋ยวสตาร์ทให้ดูเลย โอ้โหชึ่งเดียวติดเลยนะ <laughs> ไม่มีลากรอบเลยคันนี้นะไปดูเครื่องยนต์หน่อยไปดูเลขไมล์หน่อยนะครับเลขไมล์ 213,000 กิโลนะมี เกจวัด boost นะครับวัด boost เทอร์โบให้แล้วก็มีเกจวัดความร้อนอันนี้สำคัญนะครับอันนี้ยุคใหม่ๆนะครับ ค่อนข้างที่จะคือถ้าเป็นยุคก่อนเนี่ยปัญหาเรื่องความร้อนเวลาที่ ความร้อนขึ้นหรืออะไรต่างๆเกจน้ำมันเกจวัดความร้อนของรถเนี่ยฮะฝั่งนู้นน่ะมันก็จะอยู่ตรงกลางตลอดเลยแล้วก็ดูไม่ออกนะครับบางทีว่ามันขึ้นไปถึงระดับไหนแล้วนะครับแต่อย่างนี้นะครับเขาจะมีบอกว่า วัดตรงนี้ก็จะเป็นเข็มเหมือนนาฬิกาเนาะวัดเห็นไหมครับอุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ70กว่าองศาอันนี้ผมขับรถมาแล้วนะครับแล้วก็ด้านล่างก็จะบอกแบตเตอรี่นะครับปริมาณวัดแบต13 โวลต์นะครับนี่คือไดชาร์จปกติถ้าต่ำกว่า12อันนี้ควรระวังแล้วครับแบตน่าจะไดชาร์จน่าจะไม่ชาร์จแล้วก็ด้านล่างก็จะเป็นอุณหภูมิเห็นไหมครับ75 องศาเห็นไหม เนี่ยก็บอกเป็นทั้งดิจิตอลแล้วก็อนาล็อกด้วยอันนี้ดี นะครับเดี๋ยวพาไปดูเครื่องยนต์หน่อยนะครับ มา เครื่องยนต์สตาร์ทไปเลยแล้วกันนะครับได้ฟังเสียงหน่อยนะครับ เป็นเครื่องยนต์ TD 25นะครับเครื่อง 2,500 ซีซี อินเตอร์คูลเลอร์ ขนาดใหญ่เห็นชัดเจน มีจมูกแบบนี้เลยนะครับ ไม่เครื่องไม่เยิ้มนะเครื่องไม่เยิ้มเครื่องยังสะอาดยังดูดีอยู่เลยนะครับ แล้วก็นี่ตัวนี้ต่อ temp ใช้งานเมื่อกี้นะครับเป็นตัววัดอุณหภูมิต่อเข้าคอมะน้ำนี้ชัดเจนแน่นอนว่าอุณหภูมิเท่าไหร่ยังไง นะครับแบตเตอรี่เบิกใหม่ให้นะครับ ความเร็วความสวยนะน็อตมีแกะบ้างนะเพราะว่าอายุขนาดนี้แล้วเนาะนะครับแต่ก็คือ เนี่ยท่านผู้ชมดู <laughs> ก็ยังสวยอยู่นะครับถือว่าใช้ได้ แล้วก็ในส่วนของแก้มข้างต่างๆก็สวยงามนะครับ นี่นะครับแล้วก็ คานหน้านะสติ๊กเกอร์นิสสันยังอยู่นะครับเลขคานหน้าต่างๆยังอยู่ครบ ฝากระโปรงนะครับสติ๊กเกอร์ยังอยู่ครบคำเตือนนะฮะมีให้ ชัดเจนนะเครื่องยนต์นิ่งๆอย่างนี้เลยนะครับ อันนี้ปั๊มสายนะครับใช้งานง่ายๆไม่มีอะไรซับซ้อนครับนี่คือ การใช้งานการ ทำงานของเครื่องยนต์นิ่งๆนะครับ มา บอกราคากันหน่อยนะครับสำหรับคันนี้ ปี 2001 นะใครที่หารถขับเคลื่อน4ล้อไว้เข้าไร่เข้าสวนหรือว่าพาครอบครัวไปเที่ยวหรือเอาไว้นั่งส่วนตัวขับไปได้ไปนี่ทุกวันนี้รถขับเคลื่อน4ล้อก็สำคัญมีขับเคลื่อน4ล้อไว้สบายใจนะครับฝากไว้ด้วยคันนี้นะครับบอกราคา 149,000 บาทนะครับ 149,000 บาทคันก่อนขายไป 155,000 นะแต่คันนี้เอาถูกกว่า 149,000 บาทใครที่สนใจนะครับฝากเบอร์โทรไว้หน่อย 0984414994 0984414994 ใครสนใจโทรเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับวันนี้ผมเป็นต่อลาไปก่อนนะครับมีรถอะไรสวยๆเดี๋ยวพามาชมอีกทีวันนี้สวัสดีครับ